นี่อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นก็คือทรงจิต เป็นฌานสมาบัติได้ดีเป็นเลิศ ผมขอสรรเสริญพระองค์ ส่วนสำคัญคือกำลังใจของพระองค์ในการเจริญสมาธิ สามารถเข้าฌานออกฌานได้ตามเวลาตามที่ต้องการ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณนั่นท่านทำถึงไหนผมไม่ทราบ เพราะเป็นเรื่องความสะอาดของจิตแต่ผมมีความมั่นใจ ว่าพระองค์ทรงมีความความสะอาดความสะอาดของจิตมากเหลือเกิน ยากที่จะจะพูดพรรณนาได้ และก็มีคนเขาชอบมาถาม ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยเจ้าไหม หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้ผมก็ไม่รู้กำลังใจของพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูด้านพระราชกิริยาวัตรของพระองค์แล้ว จริยาวัตรของพระองค์แสดงออกชัดว่าเป็นจริยาของพระโพธิสัตว์ อันนี้เป็นทางสังเกตของผมเอง ก็ลงความว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีความดีขนาดนี้ ไม่ดีแต่จริยาที่ประพฤติภายนอก แถมดีภายในภายในดีมากเสียด้วย ด้านจิตใจนั้นดีมากครับอย่าประมาทท่านนะ จงอย่าคิดว่าท่านเป็นฆราวาสธรรมดา อารมณ์จิตของพระองค์นี่สะอาดมากก็รวมความแล้วว่าวันนั้น ผมจะต้องเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวาระแรก ที่เสด็จมาถึงวัดท่าซุงก่อนนี้ก็ไม่เคยเฝ้า ก็รวมความว่าก่อนที่จะเข้าพบกับพระองค์ ผมทำยังไง อันนี้กำลังใจด้านแรกตอนนั้น สำหรับกำลังใจผมมีความรู้สึก เหมือนกับที่ยายที่เขาเขียนกัน เขาว่าประเทศเมื่อถึงคราวทุกข์ยากลำบากยากแค้น จะต้องมีพระราชาทรงธรรม ที่เรียกว่าธรรมิกราชและธรรมิกราชา มาสงเคราะห์ สำหรับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ผมไม่สงสัย ผมคิดว่าวันนี้เราจะพบกับพระราชาผู้ทรงธรรม ถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงตรัสออกมาแต่ละคำต้องประกอบไปด้วยธรรม แต่ก็คิดในใจว่าถ้าอะไรบ้างที่ไม่เกินความสามารถของเรา และก็ไม่เกินความความสามารถของท่านผู้สงเคราะห์ ผมคิดว่าผมควรจะตอบได้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงตรัสถาม ฉะนั้นเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในพระอุโบสถในโบสถ์วัดท่าซุง ก็ได้อาราธนาบารมีของทุกๆพระองค์ที่ทรงเคราะห์ ว่าถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงถามอะไรขึ้นมา ก็ขอให้ตอบได้ตรงทางความเป็นจริง แล้วถ้าผมมีโอกาสสักครึ่งวินาทีผมก็จะชื่นใจที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชาผู้ทรงธรรม กำลังใจเมตตาขององค์ทรงดีมากคือใครว่าอะไรก็ตามนินทาอะไรก็ตามไม่เคยโต้ตอบ และก็ไม่เคยตำหนิใครว่าชั่ว อันนี้หาได้ยาก